ต่อไป คนพุชพิมพ์พุชมาครับ คนวันพุช พิมพ์พุชมา ขอบคุณครับโอเคยินดีครับยินดีคนพุธพิมพ์พุธมานะ อย่าลืมนะตอนนี้หมอกำลัง รอเลข inner ของหมอนะครับเราก็จะแจ้งในกลุ่ม วี ไอ พี เนาะจะบอกในกลุ่ม วี ไอ พี น่าจะจับให้เลยนะครับน่าจะจับให้เลยทั้งสามตัวแล้วก็สองตัวแล้วและก็คนที่มาทำแผ่นทองไปรอบที่แล้วนะครับหมอเปิดรอบใหม่แล้วรับรอบละสิบคนเท่านั้น นะครับ อ่าก็จะแจ้งเลข เลข inner ของหมอเนี่ยให้นะครับโดยส่วนตัวเลยนะครับ อ่ะคนพุชพิมพ์พุชมาครับ พร้อมนะครับ แนวทางครสคนที่เกิดในวันพุธนะครับประจำรอบนี้ก็คือวันที่สิบหกกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ จะเป็นอย่างไรและหรือมีอะไรที่จะมาแจ้งเตือนนะครับหรือจะบอกอะไรให้กับคนวันพุธขอให้หมอ inner ได้นะครับหมอยับเป็นตัวแทนคนวันพุธเสียงไทยจะไพ่ขึ้นมาครับ นั่น นั่น ต้องดูก่อนต้องดูก่อนว่า มันคืออะไรมันคืออะไรนะครับคืออะไร เราต้องเราต้องวางอย่างนี้ต้องวางอย่างนี้โอเคจะได้พอนะครับพื้นที่ได้พอคนพุธจับได้กระดุมพระ เขียนก่อน นะครับ กระดุมพระไม่ต้องสนใจลายมือหมอนะครับ มรณะ อืม บอกเสมอว่ามรณะถ้าไปโดนตำแหน่งลาภะและปุตตะจะมีคนถูกหวย บอกก่อนนะ มรณะถ้าไปโดนตำแหน่งลาภะหรือปุตตะจะมีคนถูกหวยแต่ตอนนี้มันยังไม่โดนมันโดนดันโดนกระดุมพระ <laughs> อ่าเดี๋ยวต้องไปดูดูแผนที่ดูแผนผังก่อนว่าในในใบนี้มันมันมีโดนไหมนะครับอ่าลองดูก่อนกระดุมพระแทนด้วยเลข หนึ่งกับเลขศูนย์ นะครับ ตำแหน่งที่สิบ มรณะมรณะแทนด้วยเลขสาม โอเค แทนเลขสาม นะครับ และโดนอลิ อืม อือฮึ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  อือฮึยังไงจะไปต่อไงต่อจะบอกอะไรจะบอกอะไรใจพูดอะไรก่อนใจพูดอะไรก่อน พอใจพูดอะไรก่อน จึงบอกว่าคนวันพุธ ใครก็ตามที่ ทำอะไรอยู่ทำว่าทำอะไรอยู่คือทำงานนั่นแหละเออทำอะไรอยู่มันมีเกณฑ์บางอย่างที่ต้อง ได้โยกย้ายเดินทาง ไปอยู่ต่างต่างต่างบ้านตัวเองอ่ะคำว่าต่างบ้านคือไกลคนที่รักไกลครอบครัว จากจุดที่เราอยู่นี่แหละเห็นไหมมรณะคือการเดินทางเห็นไหมก็ดูภาพตรงนี้มันคือการทำมาหากินหาเงินนั่นแหละ เออมันเป็นเกณฑ์ของการที่ มันต้อง เปลี่ยนความเปลี่ยนแปลงของการที่อยู่ที่เดิมเราต้องต้องเดินทางมากขึ้น เอออันนี้เป็นเป็นนั้นขึ้นมานะครับเป็น inner ขึ้นมานะจับไปว่ามันจะมีความเปลี่ยนแปลงแบบนี้ขึ้นมาในเรื่องของการทำมาหากินน่ะการที่ปกติเราอยู่แค่นี้ใช่ไหมก็อ่ะต้องเดินทางมากขึ้นต้องเหนื่อยมากขึ้นตอนนี้มันคือการความเหน็ดเหนื่อยด้วยโดยเฉพาะเลขสามแล้วติดอริ เห็นไหม อาจจะถามว่าถ้าไปแล้วได้ตังค์เพิ่มขึ้นมันก็น่าไปถูกปะมันก็น่าทำน่าไปอะไร เออนั่นคือจับไปก่อนว่าไม่ใช่เรื่องที่ต้องโอ้วิตกกระเพื่อมโอ้ฉันจะโดนย้ายอะไรมาก็เอาว่าไปแล้วมัน มันมีค่าตอบแทนหรือการตอบแทนตามความขยันของเราก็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 ต้องปรับตัวตามความเปลี่ยนแปลง นะครับ เสร็จแล้วมรณะตอนนี้เป็นอะไรได้บ้างกำลังดูอยู่ว่ามรณะมันโดนโดนบ้างไหมที่มันโดน โดนปุตตะ โดนปุตตะโดนลาภะมีไหมปรากฏว่าไม่มี งั้นเตือนคนวันคนวันพุธอีกครั้งหนึ่งก็คือว่านอกการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ นะมันมีหนึ่ง ต้องเปลี่ยนที่ทำงานต้องออกจากงานและทำงานใหม่หรือว่าใครบางคนที่เล็งหางานอยู่แล้ว อ่าก็เอามาว่ามันจะมีเกณฑ์ได้งานแล้วต้องแต่ว่าอาจจะต้องปรับตัวนิดนึงพี่ทำงานใหม่ไกลนิดนึงอ่ะขอให้อดทน นะโดยเฉพาะช่วงครึ่งเดือนหลังเนี่ยให้อดทนเรื่องของการเงินนิดนึงมันเป็นกระดุมพระเป็นมรณะดวริมันหมายความว่ามันมีเกณฑ์ต้อง ระหว่างที่รอเงินที่จะมาใหม่มันต้องใช้เงินเก่าก่อนกระดุมพระคือเงินเก่า นะครับ อืม มีอะไรอีกไหมและหรืออย่างที่บอกใครที่หมอบอกไปว่า อยู่อยู่ใกล้น้ำและเหมือนหรือมีประวัติน้ำท่วมเนาะ ตัวนี้มันคือการที่เราอาจจะมีเกณฑ์ของการที่ต้องเสีย เสียทรัพย์ ทรัพย์สินเสียหายหรือเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นซึ่งหมอมองว่าถ้ามันเป็นภัยธรรมชาติได้ไหม ที่มันเกิดขึ้นแต่ถ้ามันจะเกิดแล้วมันน้อยลงหมายความว่าเราเตรียมตัวก่อนอย่างเช่นยกของขึ้นก่อนเอาพวกรถไปจอดไว้ที่สูงก่อนอะไรแบบนี้ก็จะลด ความสิ่งที่มันเกิดแล้วมันจะเสียหายลงได้อะแบบนี้เลยนะครับไม่ได้พูดให้ กลัวแต่พูดให้รู้ถึงความเปลี่ยนแปลงที่มันจะเข้ามาได้หรือไม่นะครับ ทีนี้ถ้ามันเป็นโชคลาภได้ไหมเป็นแบบไหนนะครับอ่ะขอ inner แป๊บหนึ่งนะครับ หมอเชื่อว่า ตัวกระดุมพระมรณะเนี่ยอีกความหมายนึงมันแปลได้ว่าเงินจากความตายได้ด้วยหรือเงินจากสิ่งที่เรามองไม่เห็น ฟังนะ ใครก็ตามที่จะได้นะครับจำไว้ก่อนว่ามันจะได้เพื่อเอาไปใช้ หมายถึงเขาให้มาเขารู้ล่วงหน้าว่ามันต้องเสีย สูญเสียทรัพย์สินหรือว่าความเสียหายเกิดขึ้น แล้วเขาจะให้มานะครับคำว่าให้มาคือใครไม่รู้ไม่ต้องสนใจแต่จะมาในความฝันของคนวันวันพุธครับ จะมาเป็นลางสังหรณ์ของคนวันพุธครับ นะครับ แล้วรอบนี้คนวันพุธจะเข้มข้น จะเข้มข้นนะครับกว่ากว่า กว่าปกติเพราะปกติคนวันพุธจะไม่ค่อยได้สัมผัสอะไรเรื่องพวกนี้เท่าไหร่ แต่ให้สังเกตตัวเองว่าหนึ่งตัวเองจะฝันอะไรแปลกๆนะครับโดยเฉพาะหลังจาก การทำนายครั้งนี้เป็นต้นไปคืนนี้จะฝันแปลกฝันชัดเลยนะครับมีคนมาบอกมีคนชี้อะไรให้ดูมีคนบอกว่าให้ไปตรงนี้สิ จะได้เจออะไรบางเจอลงเจอเลขอะไรก็ตามนะครับมันจะมาจาก inner นะครับหรือถ้าเป็น sense ภายนอกหมายความว่าทำให้เราเจอเลขตรงนี้บ่อยๆมีคนมาบอกเลขนี้แล้วมันตรงกันกับ inner แบบนี้ครับทนพุทธ อืม หมดไหมหมดไหม หมดครับหมดนะหมดก่อนนะตอนนี้คือลักษณะคือเป็น sense เป็นความเป็นเฉพาะตัวความเป็นของคนวันพุธที่เป็นเรื่องของลางสังหรณ์ นะครับที่จะมาบอกคนวันพุธเองนะครับอ่าคราวนี้วงเล็บไว้หนึ่งเขาติงมาว่าเงินนั้นเอามาใช้จ่ายในอนาคต ถ้าสมมุติว่าผ่านเหตุการณ์ไปแล้วแล้วไม่เกิดอะไรขึ้นอ่ะถือว่าเพื่อง่ายได้มาปุ๊บอย่าอย่าเพิ่งใช้ มันจะมีเหตุการณ์บางอย่างที่ต้องเกิดขึ้นกับคุณในอนาคต เงินจำนวนนี้มันจะพอดีเป๊ะเลยแบบนี้ครับ เรียกว่าฝากไว้ใช้ล่วงหน้านะครับ มีพุธเดียวนะครับไม่มีกลางวันกลางคืนนะครับพุธเดียวพุธพุธสามัคคีครับเอออย่าไปแยกแยะมันอ่ะมาดูบัตรขูดนะครับ ดูบัตรขูดนะครับ โอเค อ่ะมีเลขตรงกัน หนึ่งตำแหน่งนะครับ มีเลขตรงกันหนึ่งตำแหน่งอ่ะเดี๋ยวเขียนให้นะครับ เลขตามตำแหน่งมากระดุมพักคือเลขสิบหรือหนึ่งศูนย์ก็ได้อ่ะ นะครับ ตัว มรณะคือเลขสามนะครับ นะครับบัตรขูดเป็นเลขห้าสองหนึ่งศูนย์หมอขออนุญาตให้เลขชุดนี้เป็นเลขนำโชคของคนวันพุธมีผลตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับจนถึงวันก่อนเที่ยงคืนวันที่สิบหกกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับแบบนี้เลยครับคนวันพุธ